ติดตามสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ยที่กำลังเพลิดเพลินกับการกินหญ้ากับบรรยากาศดีๆ อากาศดีทำเอาน้องมี่เคลิ้มทำท่าจะหลับ ส่วนน้องยุ้ยสายลุยนั้นยังกินไม่หยุดแถมมีโปรยหญ้าขึ้นหัวสวยๆเก๋ๆกันไป เราไปชมคลิปความน่ารักของสองสาวกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะ ที่อัปเดตความคืบหน้าของสองสาวมาให้ FC ได้ชมกันค่ะ
เขาเดินกินอิ่มแล้ว
ยุ้ยได้ยินเสียงละ ยุ้ยได้ยินเสียงละใครมาเนี่ย
เข้าทางไหนเนี่ย
ทางนี้ครับ
นี่เหรอ กวางงู เสียงไม่ขาดหายใช่ไหมคะ
โอ้โหมีคนคำนวณน้ำหนักด้วย
เออ
ก่อ70เอ้ยรู้ได้ไงเออ เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยอย่าทายเยอะค่ะแม่เดี๋ยวรู้น้ำหนักตัวเอง
เป๊ะ อันนี้เป๊ะเลยนะ
<laughs> จริงเหรอ
ของผมอ่ะอาจจะเป๊ะอยู่ <laughs> รู้จริง
รู้จริงมากเลย อ้าวสวัสดีค่ะยุยยุย
ดูได้อยู่ละ อันนี้ปีบไปเลยเนาะก็คือจะได้เข้าหั่นเนาะ
ยุยไปไหนลูก ยุยมานี่ก่อน
อ๋อมาได้เข้าปลาละ
ยุยไปไหนยุยมานี่
ชกก่อนชกก่อนชกชก
ยุยโซกยุยโซก ยุยลุยน้ำมากะเจ้าลงน้ำกะ อ๋อกินเนี่ย
เอาหน้ามาเร็วเหอะ
โอ้ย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 
พี่ตายผู้แพ้
<laughs>
อ๋อ
แสนรู้ชมวิว
โอ้มันเจ๊ข้างบนนะสวยฮะ
อุ้ย นี่มีหมอกจากยอดดอยด้วย
เนี่ย
ตรงนี้ ไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่า
โอ้ บรรยากาศ
<laughs>
บรรยากาศดีมาก
พี่ยุ้ย
<laughs>
สวัสดีค่ะสองสาวเพื่อนซีใช่ค่ะยุ้ยอยากกอดแน่นๆกับเอส
ลูก
แม่
พี่มี่ลูกสาวสวยมาก <laughs> ลูกสาวสวยมาก
จะกอดยุ้ยได้ต้องมีพี่ควานอยู่ข้างๆด้วยนะคะแต่วันนี้น้องยุ้ยเหมือน
เนี่ยครับพ่อหล่อก็อย่างนี้แหละ
เออ
พ่อหล่อลูกสาวก็สวยอย่างนี้นะครับ
น้องยุ้ยเหมือนง่วงนอน อีกแล้ว ชอบบรรยากาศนี่จังเขียวไปหมดใช่ค่ะ
ครับ
ยุ้ยไปละยุ้ยงอน
เหมือนฝนจะหยุดให้ซักผ้าประมาณไม่ถึงจะถึงวันหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ฝนจะหยุดตกถึง1 วันไหมเพราะดูท่าทางคลึ้มมาอีกแล้ว ตูดหรือกะละมังคะซักได้ทั้งหมู่บ้าน
โอ้โห
<laughs> แม่ยุ้ย แม่บูบี้ยุ้ยน้องยุ้ยกับน้องมี่เหรอไปปุ่นละ
ไปตามไป
อุ๊ย น่าจะมีเรือเนาะแจวเรือ แจวเรือชมช้าง
เนาะ
เออ
งั้นไปเอาเรือที่โรงเรียนควานมาไหม
แล้วเราก็ล่องไปตรงนู้นนะตรงไปหาช้างลานแสดงด้วยนะ
ม่วนนะเนี่ย
เออ
ตั้งแต่สะพาน พายมา
แต่มันมีน้ำแค่ช่วงเนี้ย
ได้
ได้เหมือนกันเจ้า
ฮะ
อ๋อ
เหมาะได้ปุ่นหนอไหลมาเนาะ แล้วก็ลอดท้องช้างเนาะ
อุ้ยอยากพาไปดูนั่นจริงๆ น้ำตกที่เราว่าจะพาไปอุทยาน
อ๋อ
อุทยานคชบาลแห่งชาตินะ
จะได้ไหมอ่ะ
มีขึ้นไหมอ่ะ
ไหนบนนี่
มันน่าจะมีมันอยู่ห้อง
มีจ้างนี่ก็
น่าจะมีนะ น่าจะมีอยู่นะ
หลังต้องไป survey ก่อน
แม่เห็นไอ
ไหน
เขาเรียกว่าอะไรอะไอหมอกเหรอ หรือว่าไอฝน
บนนี่
ปลายยอดดอยสวยมากแม่
สักพักก็จะฝนส่งท้าย
แต่จะมีลูกใหม่มาอีก
กะ
5 ถึง 7อ่ะ มีพายุลูกใหม่เข้ามาอีก
อากาศดีมากครับ
เนาะอากาศดี
เห็นหมอกไหมครับ อันนั้นไม่ใช่ควันนะครับ
ไป หามิมี่
หมอก
ไปหามิมี่ใกล้
หมอกของจริง
ตีตูดไหม
ๆไปหาแสนรู้ใกล้ๆหน่อยค่ะ มี่
มิมี่ต้องให้เสียงก่อนเข้านะ
ใช่แสนรู้ โห
ใครอ่ะ
ไล่อย่างนี้แล้ว หมา อ๋อ
เดี๋ยวยุ่ยจะไล่เลย
อ๋อแสน
อ๋อ
แสนรู้กลางหูคือแบบเฮ้ยเห็นหมา
ยี่บอกว่าไปไป
เข้าไปจับได้ไหมคะ ได้ครับ
ส่งเสียงกันนะเดี๋ยวกวาดทางมะพร้าวฟาดหน้า
แสนรู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ
เอาแง่ขึ้นบนหัวมันยุ่ย
ฮะ
ยุ่ยแง่ขึ้นบนหัวมัน
แสนรู้สวัสดีค่ะ เออ
มาหันหน้าสวยแล้วหนู
เดิน เบนหน้ามาอ่ะ เบนหน้ามาเบนหน้ามาลูก เบนหน้าดูใช้พลังมือผลักช้าง
เดี๋ยวนะ
ใช้พลังมือผลัก
นี้เหลือบรอดนี้ยังไม่เกิด วันนี้ไม่ค่อยมีเหลือบเท่าไหร่
เพราะว่าฝนตก
มี
เหมือนเงาะเลยอ่ะ มีขน
ดึงจะได้กับไหม
เออ
แต่รู้จึ๋งจังเลย
อ๋อผมนะ
โอ้ย เบนมาลูกเบนมาเบนมาโอ้ย
แล้วอยากชมวิวข้างบนก่อน
ฮะ
อยากชมวิวข้างบนก่อน เฮ้ยอย่างนี้
โอ้สะดุ้งสะดุ้ง
ป๋า ปลาบึกกันนะ
อู้หันไปวุบกับหนานี่
ปลาบึกกันนะ
สะดุ้งป๋ามามีมามีมามีอะไร มามีอะไรไม่ต้องตกใจ และอยู่ด้านหน้าด้วยนะ ท่าน
ฮะ
สายแต่มา
ไม่ใช่เจ็บเนาะ
ลุกลุกต่ำ
ไม่เจ็บไม่เจ็บแต่เปี้ยไปได้
ต่ำเนาะ แม่ โอ้ปกระดึงคือจ้าเป็นแต่ว่านี่
เคยรับกะ
อากาศดี อากาศดีไม่มีแมงเหลือบลิ้นอะไรต่างๆมากวน
อ่ะจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ตุ๊บดมหัวกัน
ไม่ใช่จุ๊บนะ
ไปจุ๊บกับ
กลายเป็นตุ๊บ
ตะกี้สะดุ้งป่าเนี่ยมีความไวต่อ แสงและ สิ่งแปลกปลอมอะไรต่างๆ
สวัสดีครับพี่โอ๊ตลุงหลัด สวัสดีครับพี่โอ๊ตลุงหลัด สวัสดีครับวัน
โอ้ยแมงเข้าตา
สวัสดีครับวัน
แมง
ดีมาก
แมงติดต่อมจ้าง
เออไปสอนไม้กันกะ
ตอนนี้แมงมันไม่ตอมช้างแล้วมันมาตอมเราแทน
นี่ สอน
ง่วงใช่ไหมมีมี่เนี่ย อากาศน่านอนเหรอมี่เนี่ยพี่ก็ง่วงเริ่มง่วงนอนเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวมุมนี้มั้งอะไรพี่ตาย
อย่างงัดเข้านะ
เดี๋ยวจะเพ่หน้ากันเนาะ
เข้านะ
จะมาเพ่หน้ากันเนาะ
ไปละพี่จะไปไหนพี่จะไปกินหญ้าต่อหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะไปเล่นน้ำคะ
ลูกประสาน
พี่จะไปทำอะไร
จุเล่นได้
ตอนนี้แม
แต่แมงวีเยอะมากครับตอนเนี้ย
งไม่ตอม แมงมาตอม
ไม่วีหรือหิน
หิน
น้อยๆอ่ะ
หิน
แมงไม่ตอมช้างละมาตอมเราแทน ใช่ไหมขอจับปากหน่อยได้ไหม จับหน่อย
ได้
ขอจับหน่อยได้ไหมจับได้ไหมคะ
จับได้ จะได้ไปตาย
เหมือนห่วงยาง ห่วงยางที่สูบลมเน้นๆ
นี่ปากเป็นสีเขียว กินหญ้า
ตาไปกินหญ้าต่อเลยเห็นโลก
กินแล้วกินแล้ว
พอกล้ามหน้าอกเนี่ย มันน่านะมันน่าจับนะ
เออ
กินอะไร กินอะไรเหนียงที่คอนี่ไม่ไปกินกับพี่ยุ้ยเหรอไปกินกับน้องไหม
โอ้
เริ่มยกที่สองละ
คน
ฮะ
เริ่มกินหญ้ายกที่สองละ
แต่อยู่ตรงปูนกินนักกว่าเนาะเจ้า
อยู่ที่ปลา
เออนี่ไงเนี่ยเขาอยากเห็นหญ้าขน
โอ้ยโอ้ยวันนี้กินนักกะ
กินดี อ๋อ
ยาโคกใหม่
อ๋อ
อ๋อคือกินมาแล้วเหรอมาอยู่นี่เนาะ
นี่คือหญ้าขน
จุ้ยอ่ะ
เห็นไหมคะเห็นขนไหมคะ
อธิบายยาก
ยากคนเห็นเลยครับชัด่มาก
แน เห็นขนไหมคะ
ที่หนูแกสบี้ชอบกินใช่ไหมเขาเอาไป
พี่ตาย
ใช่ใช่ใช่
ให้เขาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรเขาก็หญ้าขนเหมือนกัน
กล้องยิงชัดอะ
ไประดับ กล้องจุลทรรศน์อ่ะซูมเห็นปากใบไหมครับ
เห็น
โอ้ยแมงแมงแมง
เห็นคลอโรฟิลไหมครับ
โอ้โห เม้ง
ไม่ไง
โอ้ซูมจนเห็น
ตา
บอกมัน
ขนน่ะ
หน้ามันแล้วก็มาติดนี่ปุ๊บกับอยู่นี่เลยอะ
ช้างไปหาน้องยุ้ยแล้วค่ะ น้องแสนรู้ไปหาน้องยุ้ยแล้ว ตอม แหมลกเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บรรยากาศดีเนาะวันนี้
มันตอมหูเนี่ย
เห็นโจมตีที่หูเขาก่อน
เออ มัน
วันนี้บรรยากาศดีมาก
หินขบหู
หินขบหูค่ะ
หิน หินขบโหไปหมดเลย
ช้างอะอยู่นิ่งนะคะแม่แต่ตอนนี้แอดมินอยู่ไม่นิ่งกันละคือมันแบบว่า ตอมหูตอมหัว
นี่ถ้ามีไม้กันสั่นนะ
เออ
กระดิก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  ต้องขอบคุณไม้กันสั่น
ขอบคุณเทคโนโลยี
นำเข้า <laughs> จากแม่แม่
แมวก็ชอบหญ้าขนค่ะ
ไม่เอาเหรอ
ใช่เห็นมีคอมเมนต์บอก
หมายถึง แงนเล่นกัน
กินเล่นเหรอคะหรือว่ากินจริง
แงน แทะเล่ม
หรือว่าบางทีเหมือนหมาที่เขากินหญ้าเพราะว่าเขาไม่สบายอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้โห ยิงกันต่อมนี่เนาะ
โอ๊ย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 
ตอนนั้นโจมตีแต่ไปจุ้ยอ่ะ
มันกัดหูแล้ว
โจมตีแต่ไปจุ้ย
ถ้ายิงใส่หมวกนะมันจะยิงตอมนะ
จริงเหรอ
อ่ะแฟน
จริง
เอาจริงเหรอต้องถอดหมวกเหรอ
มันจะเข้ามาใน นี่เขาอะ
มันจะหาห้อมหาอย่างมาแบบ
เออ ต้องปัด
ตีนี่นะพอเดียโดนเต็มหน้าผากตอนนั้นนะ
จริงเหรอ มันรู้แต่ว่ามันกัดหูแล้วอ่ะตอนนี้
ด้วย
ทำไมพี่ควานไม่โดนกัดเลยอะทำไมกัดแต่พวกเรา
พี่ควานฉีดยาดักไว้แล้วใช่ไหม
เอาจริง
พี่ควานมี
ลุงหลัดอะไรติดลุงหลัดนะมีแมงติดเสื้อ
สเปรย์
ไม่เนาะ ไม่เนาะ
พี่จือเข้าไปปั๊ดเลย
แมงเหนียวเลยเจ้า
มวนไหม
คีมินาโต้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ กัดไหมน่ะ แมงเหนียว
แมง
นี่
ไม่สองสาวชอบหันเอกให้กล้อง
มีแมงตอม แกงเหนียวใส่มือสุกได้นะ
จริงเหรอ
นะ <laughs> จู
กะ
เออจุ่มเลยนะ
โอ๊ยคันหูแล้ว โอ๊ย พี่ยุ้ย กินแบบ hardcore มาก
รู้เลยคนไหนยุ้ยคนไหนแสนรู้อะ
เออ
ต้องดูจาก เศษหญ้าอยู่ข้างหลัง
<laughs> เสร็จยากใครเยอะกว่ากันนั่นคือ ยุ้ยเห็นนะคะ
ยุ้ย
กินหญ้าแบบชิวๆใช่ค่ะ ไปค่ะ
ได้เวลามูฟแล้วนะครับ
ได้เวลามุฟแล้วขอบคุณพี่กวานทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ